Popular Vote เออ Popular Vote นะคะสำหรับการประกวดเต้น Green Nut Cover Dance สองพันสิบเอ็ด นะคะของเราในวันนี้จะเป็นทีมใดได้รางวัลทุนการศึกษา สามพัน บาท พร้อมกับประกาศนียบัตรนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญเลยสำหรับผู้ที่มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะ ขอกราบเรียนเชิญเลยละกันนะคะสำหรับคุณณัฐศักดาธร มาแล้วนะคะ ลุ้นสุดๆค่ะรางวัลนี้ Popular Vote เลยนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลทีมที่ได้รับรางวัล Popular Vote ได้แก่ทีม ทึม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  อะไรนะ ไม่ใช่เออ ได้แก่ ไอ ทู เอส ค่ะ ไอ ทู เอส นะคะได้รับรางวัลทีม Popular Vote นะคะคะแนนสูงสุดจากผู้ชมภายในงานค่ะ มาแล้วนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะว้าว สมควรนะคะน้องเก่งมากๆเลยนะคะทั้งทีม นี่ค่ะเอาสิ นะคะตัวแทนรับมอบเลยค่ะสำหรับรางวัล Popular Vote ได้เป็นทุนการศึกษา สามพัน บาทพร้อมประกาศนียบัตรนะคะแล้วก็ยังได้หนังสือที่น่าอ่านสุดๆเลยจากพี่นัทนั่นเองมองทุกอย่างจากทุกมุมนั่นเองค่ะ นะคะและมีประกาศนียบัตรด้วยนะคะให้พี่พี่นัทมอบให้เช่นเดียวกัน รับไปเลยนะคะสำหรับรางวัลยิ่งใหญ่ในวันนี้เก่งมากๆเลยนี่เป็นรางวัล Popular Vote เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่มีเสียงปรบมือที่น่าประทับใจเลยอ่ะขอบคุณทีมนะคะ ไอ ทู เอส ด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ เรียบร้อยอันนี้จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่นะคะโหวตให้กับทีม ไอ ทู เอส นะคะที่เราบอกว่าใครที่โหวตให้กับทีมที่ได้ Popular Vote จะได้รางวัลด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่นัทจับมาหนึ่งรางวัลแล้วประกาศนะคะรางวัลเป็นเงินสดมูลค่าห้าร้อยบาทค่ะหนึ่งใบนะคะ และผู้โชคดีนะคะได้แก่คุณอเนกค่ะ คุณอเนกนะคะ คุณอเนกคือใครนะคะอยู่ด้วย มีรางวัลมีรางวัลนะคะมามอบให้ด้วยค่ะ คุณอเนกนะคะได้รับไปเลยค่ะสำหรับ Popular Vote นะคะที่โหวตให้กับทีมที่ได้นะคะคะแนนชนะเลิศค่ะเออ นี่ค่ะมาขึ้นแสดงความยินดีเฉยๆก็ได้ ไม่มีไม่มีคุณอ่ะคุณอเนกมาถ่ายรูปคู่แล้วกันอ่า คุณอเนกเป็นผู้โชคดี นะคะได้รับรางวัล ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะได้รับรางวัลในส่วนของการโหวตนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรางวัลนี้ค่ะ ต่อไปค่ะนะคะลุ้นกันต่อเลยสำหรับรางวัลรองชนะเลิศนะคะกับการประกวด Green Nut Cover Dance สองพัน สิบเอ็ด นะคะและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีม ทีมอะไร ได้แก่ Y O U เยี่ยมยอดเลย รับทุนการศึกษานะคะ ห้าพัน บาทพร้อมประกาศนียบัตรและหนังสือน่าอ่านจากคุณณัฐศักดาธรมองทุกอย่างจากทุกมุมค่ะ นี่นะคะเป็น วาย โอ ยู นะคะทีมที่ห้าของเรานั่นเองอย่าเพิ่งไปสิคะเอาประกาศนียบัตรไปด้วยค่ะลูกค้า แม่ นี่ค่ะรับไปเลยนะคะสำหรับทีมที่ห้าของเรา เก่งมากๆเลย ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะสำหรับนะคะรางวัลรองชนะเลิศนะคะขอบคุณนะคะ วาย โอ ยู ด้วย นี่ค่ะนะคะและทีม ชนะเลิศใช่แล้วอ่ะขอบคุณนะคะคุณนัทก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราเชิญขึ้นมาใหม่อ่ะขอบคุณคุณนัทด้วยที่ให้เกียรติมอบรางวัลบนเวทีนะคะต่อไปค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศ ชนะเลิศแล้วนะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นกรี๊ดหน่อย ฝั่งนี้เริ่มเงียบแล้วเริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาแล้วเริ่มมาแต่ว่าเรามีความพิเศษก่อนที่จะไปประกาศรางวัลเดี๋ยวให้ดูแวบๆพอหน้าจับตาดูนะหนึ่งสองสาม โอ้ สุดยอดเห็นไหม ให้อีกทีหนึ่งให้อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ชัดไหม <laughs> เราไม่ให้ดูหรอกนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยโอ๊ยคงมาไม่ทันเนาะเวลาที่แบบทีมรองชนะเลิศของเราได้รางวัลฝีมือเป็นอย่างไรบางท่านมาไม่ทันเราเลยบอกว่าเราอยากจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมาโชว์ให้เลยนะคะสำหรับทีมนี้ที่ได้